เอกสารมีอยู่บ่เล่ ไทบ้านเฮาว่ามีบ่ มีบ่เอกสารเฮามีบ่บ่มีเล่นบ่บ่มีเล่นบ่เออนั่นแหละ บ่มีเลยนะ อย่าลืมนะครับ อดิศักดิ์ ธานีเนียมเด้อเป็นคนตั้ง ฌาปนกิจศพภายในบ้านเอื้ออาทรสกลนครขึ้นมา รหัสไปรษณีย์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถ้าจะพูดก็คือหมู่บ้านเลขหกเลขแปดเลขหก หนึ่ง ขีดหนึ่งเนี่ยถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลังคาเรือน มีการฝากเงินเข้า ที่หมู่บ้านวันละ สิบ บาทหรือวันละเท่าไหร่เสนอไปแต่ก่อนเพื่อที่จะเก็บหอมรอมริบ ไว้เป็น ยามทุกข์ยามยากยามจน ยามขัดสนจริงๆ กองทุนตัวนี้ อย่าลืมนะครับ และที่นี่ผมอยากจะถามนะว่า ตากกอเฮานี่ บ่ได้มีสิทธิ์มีเสียงซ้ำ พ่อใหญ่ไส้สิทธิ์สอบบ่ไปยังคือยังเอาพ่อใหญ่ไส้สิทธิ์สอบ มาเป็นประธาน ขนาดโครงการเราก็ยังบ่รู้เรื่องแล้วโครงการที่จะบริหารภายในประเทศไทยพ่อใหญ่สิทธิ์สอบไส้สิทธิ์สอบ แม่นบ่ครับ เฮาไทยเฮาไทยสกลนครนี่หมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครนี่อยากจะถามว่า ซุมเฮาเป็นหมาบ่คันเห็นเป็นหมาก็เอิ้นพ่อใหญ่ไส้สิทธิ์สอบมานั่งขี่ซุมกูเรียกก่อนแล้วซะ เด้อ แค่นี้ล่ะ ได้นามสกุลฤทธิ์หรือไส้